แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
ผมน่ะคงไม่มีเหตุหรอกเพราะนี่คือสถานีตำรวจต้องให้เกียรติสถานที่ แต่เมื่อลงมาพบหน้ามันเขาก็ตะโกนใส่ผมก็ด้วยคำพูดที่หยาบคาย นี้สังคมสื่อมวลชนนะดูเอาเองแล้วกันผมก็ยืนนิ่งๆก็ขำก็ยิ้มของผมมันนะเรียกแบบนี้แล้วเขาก็เดินเข้ามาอันนี้ว่าไอ้ถ้าเข้ามาใกล้ตัวผมอันนี้ผมก็จะต้องป้องกันตัวหรอกก็แบบไม่มีหรอกก็ต้องสวนกลับไปแต่บังเอิญเจ้าหน้าที่เขาอยู่ด้วยเขาก็กันและดึงทางนั้นออกไปผมก็ยืนของผมเฉยๆไม่ได้ถอยหรอกไม่รู้จะถอยไปไหนใช่ไหม
เห็นมีช่วงหนึ่งก็ทีฮะเขามีการท้าบอกว่าแน่จริงลงมาอะไรเงี้ยตัวอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ นี่มันไม่ใช่เวทีมวยนะไม่ใช่งานวัดนะ
ครับ
สถานที่ราชการ ก็ควรจะแค่นี้มันก็เห็นหน้ามันก็คงจะยุติได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่ระดับผู้กำกับสน.ก็ยืนอยู่
ครับ
ใช่ไหมอย่างนี้หรือว่าสื่อเราก็แทบจะทุกสำนักก็อยู่ด้วย ไอ้ลงมาพาพูดคุยกันด้วยดีผมก็พร้อมพูดคุยหมายถึงพูดคุยกับสื่อนะเพราะกับเขาคงไม่มีเหตุใดต้องพูดคุยแล้วเพราะอะไรที่
จะ
มันล่วงละเมิด
แล้วก็
กระทำผิดต่อกฎหมายผมก็แจ้งความแล้วผมแจ้งไล่แจ้งไปเรื่อยวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
เห็นว่า วันนี้ก็เห็นว่ามีหลักฐานส่วนหนึ่งที่เอามาเพื่อจะดำเนินการเอาผิดเขาข้อหาหมิ่นประมาท
ใช่ใช่ก็ถูกก็คือให้พนักงานเป็นหน้าที่ของงานสอบสวนแต่ผมคงต้องมาแจ้งไว้ก่อนและให้พนักงานสอบสวนเขาขยายผลต่อไปเพราะในการพูด ถึงผม ในช่วงหลังๆก็ถึงใช่ผมแหละแต่เขาก็เลี่ยงแล้วที่จะไม่ระบุชื่อเมื่อไม่ระบุชื่อนี่ ก็เรารู้ตัวว่าเป็น เราคือเป็นผมแน่แต่ ก็ต้องให้พนักงานสอบสวน
พิจารณาให้
ครับ
แล้วอย่างโทษทีฮะอย่างเมื่อกี้มันมีคำพูดหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะมีการเอาผิดเพิ่มเติมข้อหาเรื่องหมิ่นประมาทซึ่งหน้าหรืออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เรื่องความผิดมันเรื่องนี้มันคือเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้า
ครับ
เป็นการกระทำในคือให้เรารู้สึกอับอาย ต่อหน้าคนประชาชนเมื่อมีการเผยแพร่ภาพออกไป เหล่านี้มันก็เป็นข้อหาเป็นข้อหาเดียวแต่พฤติการ
ครับ
ก็สามารถจะบรรยายได้
ตามกล่าววาระ ครับ
และ พฤติการของเขาเนี่ยก็กระทำต่อหน้า พนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยสื่อมวลชนด้วยอย่างนี้นะลักษณะอย่างนี้ก็ ผมจะไปเขาจะพูดถึงผมยังไงก็สุดแล้วแต่ผมก็ยืนเฉยไม่ได้ตอบโต้สักคำแต่ก็ได้ยินได้ฟังอย่างนั้นก็มีคำพูดหยาบคายหลายคำพูดนั้นเกินกว่านั้น นี่มันก็ อยู่มันบันทึกกันไว้หมดแล้วนี่
ครับ ต่อขออนุญาตนิดเดียวคืออย่างวันนี้การเดินทางมาก็คือเจตนาที่มาที่นี่เรื่องก็คือว่าเดี๋ยวเรามาดำเนินการเรื่อง
ผมมาแจ้งความแล้วมาดำเนินการอยู่แล้ว
แจ้งอยู่แล้ว ครับ เปิดบ้างโค้ชเชฟมาดู
ครับครับ
ครับ แล้วตอนที่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยคือคิดว่าตอนนั้นอะถ้ามีโอกาสคิดว่าจะได้เผชิญหน้ากับข้างบนไหมครับ
เนื่องจากผมขึ้นไปไง
ครับ
ที่ว่าจะเผชิญหน้าไหมก็ถ้าใครขึ้นไปทันในช่วงนั้นก็จะเห็น
ใช่ก็คือเราอยู่ข้างบน
คือพอผมทราบว่าเขาอยู่ข้างบนนะเพราะเขาจะมามอบหนังสือให้กับ
ครับ
โจ๊ก
ครับ
ผมก็ขึ้นไปเพราะในหนังสือเนี่ยเนื่องจากมีไลฟ์สดนะผมก็
ครับ
เปิดฟังอยู่ผมก็ได้ยินในหนังสือที่มาร้องเรียนกับโจ๊กกล่าวหาผมเนี่ยก็หลายเรื่องแล้วก็ระบุ
แสดงว่าเจ้าพีฮะในเล่มนั้นมันก็มีการพูด
มันระบุชัดเจนเนี่ยคือในหนังสือเนี่ยไม่เป็นสันขวานละใช่ไหมจะเป็นสันทนะประยูรรัตน์เลย
ครับ มันเป็นการพูดถึงชื่อบุคคล อ๋อ
ซึ่งพอผมก็ได้ยินเป็นชื่อผมแล้วเขาอยู่แค่ตรงชั้น3ผมก็ต้องขึ้นไปแต่พอขึ้นไปเนี่ยมีเจ้าที่ตำรวจเขาปิดล็อกให้ผมเข้า
ครับ ครับ ครับ
ไม่ให้เข้าผมก็ยืนฟังอยู่หน้าประตูด้วยกันนี่พอยืนฟังเนี่ยมัน เขาก็ยังอ่านไปเรื่อยนะข้อความที่เขาเตรียมมาหนังสือนะก็คือการอ่านเนี่ยเจตนาถ้าจะยื่นหนังสือก็ยื่นในซองส่ง กับทางโจ๊กก็จบแต่นี่เขาก็เอาหนังสือออกมาเลยแล้วก็อ่านไปนะอ่านตามที่เขาร้องก็ทุกคนก็ได้ยินใช่ไหมอันนี้ก็ลักษณะก็เหมือนจะ
ครับ ครับ
ก็กล่าวร้ายให้ร้ายผมให้เสียหาย
ครับ ครับ
ปั๊บนะอย่างเงี้ยผมก็เลย ในเมื่อผมอยู่ตรงนั้นผมได้ยินกับหูอ่ะผมก็เลยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องผมพูดไม่สุภาพนิดนึงผมก็เคาะประตูตึงตึงตึงใช่ไหม
ก็เพื่อที่จะบอกว่าเอ้ยเราก็อยู่ตรงนั้น
แล้วผมก็บอกผมก็ตะโกนบอกกูอยู่นี่ ปั๊บเขาก็เลยตัวเขาก็เลยหันมาพอเขาหันมาเห็นผมนะเห็นผม ทางผู้กำกับ สน.ทองหล่อเขาก็เลยเดินมาที่ประตู
ครับ
บอกว่าครับงั้นเดี๋ยวเชิญพี่ต่อที่ห้องทำงานผม ผมจะบอกอย่างนี้ น้องไปบอกโจ๊กเพราะวันนี้โจ๊กเข้ามา ประชุมต้องให้โจ๊กเนี่ยเข้ามาบอกผมว่าเดี๋ยวมาพบมารอมาคุยกันต่อที่ห้องทำงานน้องอย่างนี้ก็โอเค ก็หลังจากนั้นสักพักเขาก็เลยโจ๊กเขาก็เลยเดินมาแล้วเขาก็เลิกประชุมแล้วเขาเดินมา
ตอนที่โทษทีพี่ต่อลงมาคุยกับพี่โจ๊กที่ห้องพุ่มกับข้างล่างอันนี้ก็มีการคุยและ
ใช่ใช่ ก็คุยไงเขาคุยมาแล้วก็ผมก็คุยก็ถามเขาทุกอย่างเหมือนกันก็มันไม่ใช่ว่ามาเคลียร์ตัวเองแต่มันจังหวะมาเจอกันเพราะมาเจอเขาได้ผมทำสื่อถึงเขา
ครับ
ยื่นไปแล้วเมื่อวันก่อนทั้งโจ๊กทั้งต่อศักดิ์รองต่อศักดิ์ด้วยสองคนผมทำสื่อยื่นไปแล้วเรื่
ครับ
องคดีที่ผับของโรงแรม
ครับครับ
เดวิดเฮาส์ครับ ก็จะคุยใช่ไหมครับแล้ววันนี้ก็ในเมื่อคุยกันก็ถามกันส่วนตัวก็ผู้กำกับทองหล่อก็นั่งฟังอยู่ด้วยร่วมฟังแล้วก็คน ของโจ๊กอีกคนก็ร่วมฟังผมก็พูดในทุกประเด็น คือในเรื่องของที่ท้องที่เกิดเหตุสน.ทองหล่อใช่ส่วนในเรื่องธุรกิจจีนสีเทาอะไรอันนี้ไม่เกี่ยวผู้กำกับทองหล่อแต่โจ๊กเขารับผิดชอบก็พูดไงพูดว่าซึ่งผมก็ถามเพราะในหนังสือที่ผมได้ยินชัดเจนเนี่ยเขาบอกว่า มีคนไทยปกป้องไอ้กลุ่มธุรกิจจีนสีเทาไอ้ผมก็ถามเลยสิใช่ไหม ว่าโจ๊กถ้ามีอะไรเกี่ยวกับผมที่บอกว่าคนไทยไปปกป้องนะหรือไปรับผลประโยชน์เนี่ยโจ๊ก บอกผมไปพบได้ทันทีนะไม่ต้องเสียเวลาหรือถ้ามีเอกสารผมจะส่งเอกสารให้คุณตรวจสอบคุณก็ตรวจสอบผมบริสุทธิ์ใจนะไม่ต้องมาให้เสียเวลาแต่สำหรับคนอื่นผมไม่เกี่ยว คุณก็ดำเนินการของคุณไปผมก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเขาซึ่งเขาก็ยืนยันว่าจนถึงณวันนี้ไม่มีในเรื่องของพี่ต่อเกี่ยวข้องเลยเพราะผมก็พูดเหมือนทุกคนนะ ผมก็นั่งคุยได้แบบพ่อค้านักธุรกิจแต่ธุรกิจมันไม่เกี่ยวกันนะและธุรกิจเขาที่เมืองไทยผมไม่ได้ยุ่งไม่ได้มีหุ้นไม่ได้มีชื่อหรือมีธุรกรรมการเงินโอนไม่มีทั้งสิ้นตรวจสอบได้ต่างประเทศอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ในนี้ในอำนาจของตำรวจไทยไม่มีแน่นอนผมก็พร้อมทุกอย่างก็เคลียร์กันก็จบไม่มีอะไร
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นะเอานะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย